รอเอาคืนเจี๊ยบปล่อยภาพแกงวันเกิด พร้อมแจงบอยเฟย์แต่งปีหน้าหรือเปล่า โดนแกงอย่างแรงในช่วงวันเกิดที่ผ่านมาสำหรับพิธีกรสุดหล่อกัน กันตถาวร เจอพี่น้องคนสนิทอย่างเจี๊ยบพิจิตตรา โพสต์อวยพรสมัยเป็นนายแบบเข้าวงการใหม่ๆทำเอาแฟนๆถึงกับตาค้างเจอหนุ่มกัน เผยถึงเรื่องนี้ แถมแซวเพื่อนสนิทอย่างบอยปกรณ์ให้รีบมีครอบครัว จะได้เป็นคนดีพร้อมข้อเสนอพิเศษไปฟังกันเลยขำๆโดนเจี๊ยบแกง ปล่อยภาพสมัยวัยรุ่นอวยพรวันเกิดจำไม่ได้เหมือนกันไปถ่ายตอนไหน บอกชอบ หยอกเล่นกันแบบนี้เป็นเรื่องปกติ เห็นคนแซวกันเยอะ รอวันเอาคืน มีเก็บอยู่ในเครื่องเยอะ ไม่ใช่แค่ภาพนิ่งด้วย หยอกเดี๋ยวปล่อย teaser ก่อน พร้อมกับแซวบอยปกรณ์ให้กลับตัวเป็นคนดี รีบขอเฟย์แต่ง พร้อมประกาศชัดหากแต่งปีหน้าจะเป็นพิธีกรงานให้ฟรี ไม่คิดค่าตัวแถมซองหนาๆให้ด้วย ซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่าหนุ่มกันกันตถาวรก็สามารถแก้แค้นสาวเจี๊ยบได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เพราะล่าสุดก็ได้เห็นหนุ่มกันได้โพสต์ภาพของสาวเจี๊ยบพิจิตตรา ซึ่งต้องบอกเลยว่าแกงอย่างมากเลยทีเดียว โดยเป็นภาพขณะที่สาวเจี๊ยบพิจิตตรากำลังยิ้มอ่อนและถ่ายใกล้ใบหน้าของสาวเจี๊ยบมากๆ พร้อมกันนี้ยังได้แคปหน้าวิกิพีเดียของสาวเจี๊ยบพิจิตตราพร้อมกับวงอายุ 43 ปี โดยได้ระบุข้อความว่าสุขสันต์วันเกิดครับพี่เจี๊ยบ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วสวยแบบในรูปนี้ตลอดไป เมียพี่สวยมากครับ แท็ก บอย Peacemaker ซึ่งต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าไม่แปลกเลยที่สาวเจี๊ยบจะอัดอั้นตันใจจนมาถึงวันเกิดของหนุ่มกันกันตถาวร และได้โพสต์ภาพมากมาย เพื่อเป็นการแกล้งหนุ่มกันไม่มีหยุดนั่นเองค่ะ ใครทำอะไรไว้ก็ต้องโดนแบบนั้นถูกต้องไหมคะสาวเจี๊ยบขาสุดยอดมากๆเลย ขอขอบคุณกันกันตถาวรและเจี๊ยบพิจิตตรา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ